ครับครับผมเออผมก็บ่ใช่คนเมืองนะครับแต่จะพยายามอู้ภาษาเมืองนะครับในวันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการดูแลตนเองนะครับเกี่ยวกับอาการปวดคอปวดหลังนะครับก็จะสอนให้หมู่ประชาชนหมู่เฮานะครับได้รู้จักวิธีป้องกันตัวเองนะครับปัจจัยเสี่ยงที่เฮาต้องหลีกเลี่ยงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามธรรมดาแล้วเนี่ยหมู่เฮาเนี่ยตึงบอกให้ได้รู้วิธีการที่ถูกต้อง ผมก็เลยจะแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับซึ่งประกอบด้วยวิธีการยืดกล้ามเนื้อนะครับนอกจากนี้ก็วิธีการบริหารร่างกายออกร่างกายออกกำลังกายนะครับตลอดจนลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับเช่นตัว ลงไปแล้วค้างไว้สักสามวิห้าวินับห้าทำสามครั้ง ได้ไหมครับ ไม่ต้องไปสุดนะ แล้วค้างเอาไว้แล้วก็ออกแต่เราแต่เราค้างเอาไว้ไงแล้วก็ไม่ใช่กั้นหายใจนะอย่างนี้ <laughs> อีกทีหนึ่งดันมา หน้าไม่ต้องบิด นะ ครั้งที่สอง เหยียดที่สุดหนึ่งสอง สามสี่ ห้าแล้วก็ แล้วก็ไปนะครับอีกทีหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม ค้างไว้นะครับ ห้านับห้าแล้วก็กลับที่เดิม ดันดึงลงเข้าหาตัวดึงเข้ามาหาตัวหนึ่ง และห้า นับห้านะครับ ไม่ได้ยกขึ้นมาครับไปข้างหน้าเลยครับเอออยู่ข้างหน้าเราระดับหัวไหล่หรือต่ำหัวไหล่เล็กน้อยก็ได้แล้วก้มศีรษะด้วย อ่ามันจะตึงเหมือนเราเราท่าว่าย เนี่ย เนี่ยโน้มตัวแล้วก็ตึงเนี่ยนะย่อนย่อนเข่าข้างในนะฮะย่อนเข่าด้านในแล้วตรงนี้ออกเห็นไหมครับ
แล้วแต่ท่านอยู่ข้างไหนนะฮะ
ตึงไหมครับรู้สึกตึงไหม นะฮะตึงนะใครทำไม่ตึงว่าผิดวิธีเดี๋ยวคุณข้างสลับข้างก็อย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ ห้า อ่า ขาพยายามหนีบติดกันอย่าไปห่างอย่างนี้ เห็นไหมขาพยายามอยู่อย่างนี้ไขว้อย่างนี้ไขว้เป็นรูปตัวเองไม่ได้ห่างอย่างนี้นะครับไม่ใช่ช่องว่างให้หนีบ
เห็นไหมเอาเก้าอี้เตี้ยๆก่อนถ้าเก้าอี้เตี้ยๆเนี่ยถ้าอย่างนี้คือยืดตรงนี้โอ้โหตึงมากแต่ผมไม่ตึงหรอกเพราะผมพยายามยืดบ่อยๆอย่างนี้แต่ถ้าเรา เราทำเก้าอี้เตี้ยๆแค่นี้ตึงนะฮะใช้วิธีย่อขาลงตรงนี้จะตึงมากรู้สึกนะฮะถ้าเราย่อข้างหนึ่งลงจะตึงมาก
อันนี้ทำบ่อยๆรับรองไม่เป็นโรคเข่าเสื่อมฮะแก่มาก็อุ้ยคนสูงไปก็ไม่เป็นเพราะมันได้ยืดนะฮะเดินคล่องด้วย นะครับเห็นไหมลูกลูกขวามือก็เอาเท้าที่จะยืดนะครับไว้ข้างหน้าเหยียดตรงแล้วก็ย่อลงนะครับทีนี้ถ้ามีกำแพงเนี่ยมันกับน้ำหนักตัวเราหรือมีเก้าอี้ก็ได้จับนี้แล้วย่อไปข้างหน้าแล้วก็ย่อตัวลงขาหลังเข่าอย่างงอนะครับเข่าเหยียดตรง
แล้วก็ลงแล้วก็หมุนเขียนวงกลมด้วยเท้าช้าๆกระโดดขึ้นนะฮะแล้วก็ลงแล้วเขียนวงกลมด้วยเท้านะฮะลองทำดูหมุนอ่าให้เข่าอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็หมุนด้วยข้อเท้าทำสักสามวงสี่วงนะฮะแล้วก็สลับขา เพราะการทำอย่างนี้นะครับถ้าเราทำแล้วหมุนได้เนี่ยอีกข้างหนึ่งต้องยืนนิ่งยืนค้างไว้นับห้าแล้วก็กลับลงมาอย่างนี้ที่เดิม ครั้งที่สองนะครับเริ่มขึ้นมา ผ่านหน้าท้องผ่านตรงนั้น เนี่ยก็เป็น
ค่ะมาจากบริษัทสุริวงศ์รอยัลสวีทโฮเทลค่ะโรงแรมสุริวงศ์
เจ้าเคยมีอาการปวดหลังบ่
เน้นสามวันต่อสัปดาห์
เคยมีค่ะเคยมีก็อาจจะเป็นเรื่องเนื่องจากว่าอ่าการทำงานเนี่ยค่ะการทำงานแล้วก็อ่าปวดหลังเนื่องเนื่องจากว่า
หรือสองวันต่อสัปดาห์ก็ได้ให้มันคงที่ไม่มันลง เริ่มไปโหมผมผม เคยเคยออกแรงเท่านี้กินเท่านี้จะออกแรงน้อยลงกินเท่าเดิม
นอนเวลานอนตื่นขึ้นมาแล้วจะมีอาการปวดหลังค่ะแต่ว่าตอนเช้ามาก็แก้กันโดยโดยที่ได้ออกกำลังกายค่ะได้ออกกำลังกาย
เจ้าซึ่งอาการปวดหลังนี่เกี่ยวข้องกับการทำงานตัวเนาะค่ะ
สามขวด
ค่ะน่าจะเกี่ยวกันค่ะถ้าอาจจะเป็นพฤติกรรมที่เรา เราอ่าพฤติกรรมที่เราทำอยู่เป็นประจำ
เจ้าบ่ทราบว่าอ้ายทำงานเกี่ยวกับอะหยังค่ะบริษัทอะหยังเจ้า
ครับ บริษัทเกี่ยวกับขายสุขภัณฑ์นะครับเรื่องสุขภัณฑ์เนี่ยครับ
เจ้า
ก็ใช้บริการของลานนาบ่อย <laughs> บ่อยจะทำส่วนมากพนักงานเนี่ยจะใช้
เจ้า
ประกันสังคมของลานนาไปเกือบ เกือบเกือบหมดเลยส่วนมากจะใช้ของลานนา
อ๋อ แล้วเคยมีอาการปวดหลังบ่คะ
อ่าครับเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับมันต้องยกของยกอย่างกับ
อ๋อ
พนักงานนะครับส่วนมากจะ ต้องยกของยกอย่างเงี้ยครับ
เจ้าอาการปวดหลังนี่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการทำงานตัวเองเนาะค่ะเนี่ยคือปวดหลังเนี่ยเนาะ
อ่าครับส่วน ส่วนมากจะเป็นการทำงานนะครับ
เจ้า
ส่วนใหญ่เลยนะครับ
แล้วความรู้สึกของการมาอบรมในวันนี้เนาะค่ะได้ความรู้อะหยังไปพ้อง